สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Crypto Rock นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมา One Bangkok นะครับเมื่อกี้เราเพิ่งพาไปทานอาหารร้านเฮียปอ
ใช่ แบบใส่ร้าน
ร้านเฮียปี สรุปมันชื่ออะไรฮะ เฮียปี โกปีเฮียไทกีนะครับก็เรียกว่าเป็นร้านเก่าดั้งเดิมนะตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสอง
หนึ่งเก้าห้าสอง
นะครับร้านต้นฉบับนี่อยู่แถว กทมนะ
มอ
นะครับ
กินชา
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งสองสี่
ก็เรียกว่ามีกาแฟดัง หมูกระทะ
ค่ะ
ไปละ
นะครับ ส่วนวันนี้เราจะพามา
ไปเอาชาได้แล้ว
ไม่ใช่
ชิม
ใช่
เจี้ยนชาอ่านะครับพามาชิมเจี้ยนชาของแม่ได้แล้วนะครับโอเคครับไปหยิบมาเลยนะ
ของแม่
ใช่
เจี้ยนชานะครับอ้าวขอโทษครับวันนี้มาเตะบอลเหรอครับ
แม่หนูยังไม่ลงเฟรมแล้ว
มาเตะบอลไม่ได้มาทานข้าวโอเค
เก็ตเอาทิชชู่ให้แม่หน่อย
เดี๋ยวก่อนแม่ อยู่ไหน ช่วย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 วางอันนี้แล้วก็ถ่ายแบบไม่สนใจ
ที่ตรงนั้นอะ
ติดดอกกุหลาบไม่เที่ยง
ติด กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ต่างหากครับต้องมายังไง
ดอกคาเมเลียของแท้นะครับต้องเป็นดอกคาเมเลียนะเจี้ยนชานะอันนี้ก็คือชาองุ่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ทางเชฟจิ๋วตัวแสบของเรานะได้ลองชิม เจี้ยนชานะครับ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งสอง
อันนี้จะเป็นชา องุ่นนะฮะ
ห้า ค่ะ
มันแกะไงครับผมโอเค อ่ะไหนลองสิ
โอ้โหดูดไม่ ดูดไม่รอเลย
คืออันนี้ก็คืออร่อยหรือว่าเย็นปากครับผม โอ้โหอร่อยมากไหนที่ตัวล็อกชิมนิดนึงฮะ
เป็นไงเทียบกับเฮเด
อืม มันได้ความหอมความ
จำเฮเดได้ปะ
แต่ว่า
ความนุ่มของชีส
พอดีเนื้อมันยังไม่ขึ้นมา
texture
ถ้าเทียบกับเฮเฮเดหรือเฮทีเฮที
เฮทีเฮที
ที่ทีเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากเฮทีนะครับไปชิมมาที่ประเทศจีนครับอร่อยมากจริง ปกติผมเป็นคนไม่ทานชานะ แต่เฮทีต้องต้องยอมรับจริงว่าความสัมผัสแรกนี่แบบยอมแพ้เลยนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
คาเมเรีย
มีชื่อไหม
ชาคาเมเลีย
ชาคาเมเลียนะครับ
ชาดอกคาเมเลีย อันนี้อร่อยคนอื่นแล้ว
<laughs> เป็นไง ว้าว
มันจะแบบว่าหอมนุ่มๆอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบความนุ่ม หอมละมุนละมุนอะไรเงี้ยแบบเออมันเหมาะกับชื่อจริงๆเหมาะกับชื่อชาคาเมเลียจริงๆอืม
จริง
อันนี้ร้านนี้ถือว่าเด็ดนะครับ ก็มีอยู่หลายที่นะ อ่า one Bangkok นะครับ
มีร้านซันชินด้วยซันชิน
อีกที่หนึ่งที่ไหนนะ
ชิชาซันชิน
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะครับ เจี้ยนชานะอ่าเพื่อนๆก็ไปลองกันได้ อ่าวันนี้ bye bye หน่อย เดี๋ยวไปเตะบอลใช่ปะ
มีร้านชิชาซันชินด้วย
ครับ เดี๋ยวเราจะ
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้า
ครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำเพื่อนๆไปทีละร้านแล้วกัน ไป bye bye
ป๊าป๊ามาถ่ายกัน
City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night.
ป๊าป๊ามาถ่าย สวัสดี
Oh yeah, right, we're living life, we're living life.
สวัสดี ครับ
City lights, city lights 끝없 이 올라가 tonight, let it shine.
ยิ้มทันทีเลยป๊าป๊านี่ สวัสดี ครับ
ครับ
Oh yeah, right, we're going up higher tonight.
อ้าว
Shine joy, yeah, on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight. All we got's the city lights. City lights, city lights. 도시의 불빛.